สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดหนึ่งนะ เป็นเพียงการคำนวณ สถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปนะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง บอกกล่าวกันนะครับ ทางช่อง ไม่ได้มีการสร้างรายได้ไม่มีการ เขาเรียกว่าเรียรายอะไรทั้งสิ้นเนาะ ถ้าเห็น ใน ช่องทางไหนที่ว่า เราไป เรียรายไปเปิดกลุ่มเปิดแชท เรียรายเงินก็ก็ฝาก ระวังกันด้วยเนาะ ก่อนอื่น ก็มาดูสูตรกันก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าเนื้อหาสาระเนาะ มาดูสูตร สิบ บนแล้วก็หน่วยบนจับชุดนะครับ วันนี้แอดขอใช้สูตร เก่าสูตรเดิมนะที่ยังไม่พลาดสิบบน ยังไม่พลาดเดินยาวๆห้าสิบกว่างวด หลักหน่วยก็เหมือนกันเนาะ อขอใช้ สูตร เทียบชนสามสูตรนะครับหลักสิบ สามสูตรหลักหน่วยสามสูตร ที่ยัง เดินดีๆเดินยาวๆเนาะตัวเลข สูตรละหกตัวนะครับเทียบชนแล้วจะเหลือกี่ตัว มาดูกันนะครับหลักสิบ <coughs> ขออภัย หลักสิบสูตรแรกนี้ห้าสิบห้างวดนะครับ ห้าสิบหกงวดนี้เนาะ ก็ดูตามขีดนะวันนี้แอด ทบทวนสูตรแล้วไม่พลาดงวดที่แล้วนี่หลักหน่วยพลาดไป สูตรหนึ่งที่ว่าทำการบวกผิดพลาดนะครับคือสูตรนี้สูตรแรก แอดบวกไปถ้าใครดูก็จะเห็นว่า ใช้หลักแสนครั้งเดียวนะจริงๆสูตรเขาสองครั้งนะ แอดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับบังเอิญ ทำสูตรพลาดแล้วก็พอมาทำดูอีกทีอ้าวสูตรเข้านะครับ สูตรเข้า เข้าตัวสุดท้ายเลยงวดที่แล้วเป็นตรงนี้เป็นเลขสาม เนาะ น่าเสียดายจริงๆนะครับต้องขอโทษจริงๆวันนี้แอดก่อนที่จะลงก่อนที่จะเขียน แอดทบทวนสูตรให้มั่นใจแล้วเนาะก็เลย ต้อง บอกกล่าวกันขอโทษขออภัย งวดนี้ปังแน่นอนนะครับงวดนี้มั่นใจ สูตร สูตรสักหลักสิบ เมื่อดูแล้วเนี่ยตัวชนแค่สองตัวนะครับ ดูแล้วชนแค่สองตัวนะดูดีๆนะ สูตรที่สามสูตรที่สองสูตรที่หนึ่ง ชนที่สามชนที่ห้าเห็นไหมชนที่สามชนที่ห้าชนที่สามชนที่ห้า ชนแค่สองตัวน่าสนใจมากนะครับถ้ามาแล้วก็ ปังแน่นอนนะ ตัวอื่นๆก็ชนแค่สองสูตรใครจะใช้สอง สองสูตรเทียบชนก็ได้ถ้าไม่ชอบตัวที่แอด เทียบชนมานะ อ่าแล้วแต่ใครจะนำไปใช้งาน แต่ก็ขอใช้สามสูตรเช่นเดิมนะ ส่วนหลักหน่วยเนี่ย ก็เหมือนกันนะครับ หลักหน่วยชนแล้วเหลือสองตัวเหมือนกันนะครับน่าสนใจมาก ถ้า เหลือหลักสิบสองตัวหลักหน่วยสองตัวแล้วก็ จะจับคู่ชุดตรงๆได้สี่คู่ชุดนะครับตรงๆเลยนะ เพราะฉะนั้น ก็มาดูกัน หลักหน่วยชนที่เก้ากับสอง อ่ะสองกับเก้า สองกับเก้านะ ตัวอื่นๆก็ชน อ่าสองสูตรนะครับก็ แอดจะไม่นำมาร่วมนะ อ่าส่วน สิบหน่วยบน จะเป็นชุดไหนเดี๋ยวก็มาตามกันอีกทีนึงอัปเดตสูตรนะเพราะว่าสิบหน่วยบนแอดคิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ อ่าเพราะแอดทบทวนสูตรแล้วเดี๋ยวจะลงให้ให้ใหม่นะคลิปแรกก็ดูดูไปก่อน นะครับคลิปแรกที่ลงไปก่อนหน้านี้เนาะ มาดูการจับคู่ชุดนะครับ ถ้าสูตรไม่พลาดนี่สิบหกกุมภานะ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย ตัวเลขน่าสนใจก็คือสองตัวบนตรงๆ จะมีสาม สอง สาม เก้า ห้า สอง ห้า เก้า อ่า เพราะฉะนั้น น้อยชุดมากนะน้อยชุดมากตั้งแต่ ทำ สูตรมานี่ ชนน้อยชุดมาก ทั้งทั้งที่ตัวเลขสามสูตรสูตรละหกตัวนะเมื่อเทียบชนแล้วเหลือ เหลือแค่นี้นะ ทีนี้ตัวที่เข้าแต้มอันนี้น่าสนใจ อ่าแต้มในที่นี้สองตัวแต้มสองตัวบนนี่ แอดเคยบอกแล้วในคลิปแรกๆจะชนอยู่ที่เจ็ดเก้าสองแต้มนะแต้มสองตัวบนนะ แต่ว่าแอดจะยังไม่เขียนให้เพียงแต่ว่า เจ็ดเก้าสองเรามาไล่ดูก็จะมีชุดไหนบ้างอันนี้แต้มห้าไม่เข้านะ อันนี้แต้มสองอ่านี่นี่หนึ่งชุดนี่แต้มเจ็ด นี่แต้มสี่เพราะฉะนั้นเหลือสองชุด ตรงกลางเนี่ย สามเก้ากับห้าสอง ชุดไหนจะมา ถ้าเปรียบเทียบตัวเด่นก็จะเป็นสองชุดนี้แหละ คนนี้ก็อ่อนไปแต่ว่าอย่าทิ้งนะ อ่าเพราะว่าสูตรอ่ามีโอกาสพลาดได้เหมือนกันสำหรับสูตรแต้มนะเพราะแอดยังไม่มั่นใจแต่ว่า เขาชนแค่สามตัวนะ อ่าแต้มเจ็ดแต้มเก้าแต้มสองงวดที่แล้วชนสี่ตัวก็เข้าเข้าแต้มเก้าแต่งวดนี้ชนสามตัวแต่ถ้าสูตรไม่พลาดแล้วก็ ก็เหลือแค่สองชุดนี้ น่าสนใจนะน่าสนใจ จะเป็นสองหรือเป็นสามจะเป็นอ่าเนี่ยเพราะว่าสูตร สูตรอ่าเด่น บนล่างนะ มาตัวงวดนี้ได้สอง สาม สี่นะ อ่าแต่ตัวเด่นตรงกลางที่มาบ่อยก็คือเลขสามแต่ว่าเอสคิดว่า ถ้าสามมาอาจจะมาล่างก็ได้นะ วันนี้อาจจะเป็นห้าสองไหม แต่ เอสเอียงมาทาง ห้าสองนะ อันนี้คือ พูดตามใจจริงเลยนะเอียงมาทางห้าสอง แต่ว่าก็จังหวัดหวันเก้าสาม สามเก้า เอาประมาณนี้ หวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านเลยนะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านถูกรางวัลนะก็ลองไปหาลอตเตอรี่หลักร้อยดู อ่าหลักร้อยใส่อะไร ถ้ามาเทียบเดี๋ยวแอดเทียบให้กับสามตัวบนเทียบแต้ม เด่นหน่วยบนเอ้ยเด่น เด่นบนนะในคลิปที่แล้วเนี่ย เรามาดูกันสักนิดหนึ่งก็ได้นะ ว่า สามเก้ามีในชุดไหนบ้าง ห้าสองมีในชุดไหนบ้าง อ่า ก็จะไล่ให้ดู ปั๊บอืม เห็นไหม ห้าสองมีอยู่ในชุดนี้หนึ่งชุดนะ อาจจะเป็นถ้าเป็นปักหลักเมื่อสักครู่ก็จะเป็นสามห้าสองนะ แล้วก็ห้าสองมีอีกไหมก็มีตรงนี้อ่าเจ็ดห้าสองได้สองชุดละ ห้าสองมีอีกไหมไม่มี แล้วมีสามเก้าไหม สามเก้าก็มีชุดนี้ อ่า แปดสามเก้า แล้วก็ชุดนี้ห้าสามเก้า เพราะฉะนั้นอ่าเจ็ดสามเก้าด้วยนะเพราะฉะนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าชุดก็จะเหลืออยู่ห้าชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า นะถ้าเทียบ เทียบไปทีละขั้นตอนนะครับ น่าสนใจนะน่าสนใจ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเทียบให้ดู ไปทีละขั้นตอนเท่านั้นเอง อ่าก็ ลองดูนะครับลองดูไปหาลอตเตอรี่ถ้าใครชอบห้าสองก็ อาจจะมีมีเจ็ดห้าสอง แล้วก็สามห้าสอง ถ้าใครชอบสามเก้าก็จะมีแปดสามเก้า ห้าสามเก้าแล้วก็เจ็ดสามเก้าเนาะ อ่ะไปหาลอตเตอรี่กันดู นะครับ อ่ะก็คลิปก็ยาวไปพอสมควรแล้วนะครับก็ก็ต้องหยุดไว้เพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ